Are you ready? Are you ready?
สวัสดีทุกคน โชคดี เบิร์ด สุโขทัย ว่าไทย สวัสดีจากผู้ที่ใคร การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยครับผมนึกว่าสส ไม่ใช่ วิจัย Thank you อีแคทอีแคท เฮ้ยนี่กระดูกสันหลังเลยอีแคทเนี่ย
ท่านผู้ว่าการไฟฟ้าครับ
มา
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมบุญฤทธิ์วงศ์รัตน์นะครับผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะใช้พลังน้ำนะครับอันนี้เรามาใช้ตัวแสงแดดเป็นตัวเสริม ทำให้ไฟฟ้าออกจากที่นี่มีความสม่ำเสมอนะครับ
เออ
แผงโซล่าของเราเนี่ยมีความแข็งแรงทนความชื้นได้เป็นแบบ double glass
เออ
แล้วก็ตัวทุ่นลอยน้ำเนี่ยเป็นอายุการใช้งานมากกว่า25 ปีนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
เออ แล้วอันนี้สร้างแต่เมื่อไหร่เขื่อนเนี่ย
อันนี้เขื่อนนี้สร้างมา50 ปีแล้วแต่ว่าตัวแพเนี่ยสร้างมาปีที่แล้วครับ
ปีแล้ว
ครับจริงๆควรจะเสร็จ
โครงการนี้มันควรจะเสร็จตั้งนานแล้วแต่มันช้า
ถูกครับมันติดโควิดครับท่าน
อ๋อติดโควิดแล้ว แล้วมันสร้างรัฐบาลไหน
รัฐบาลลุงตู่ครับ
แล้วมาสร้างรัฐบาลไหน
รัฐบาลลุงตู่ครับ
ในเขื่อนภูมิพล 55% ครับ ปล่อยเท่าไหร่ ตอนนี้ลดการระบายครับเฉพาะเหลือมันวันละล้านกว่า
ที่ไหน
ที่เขื่อนภูมิพลนะครับ
เหรอ
เฉพาะใช้ในพื้นที่อย่างเดียวเขื่อนสุจิตก็ใช้เฉพาะในพื้นที่
เยอะ
ปลาเยอะครับ
ปล่อย ทุกปี ครับผม
แล้วนี่เป็นเท่าไหร่เนี่ย
อันไหนครับ ระยะทางครับ ผมว่าประมาณกิโลได้
กิโลได้เหรอ
ครับ
เฮ้ยมันน่า เลื่อนตำแหน่งนี่ว่ายนะเอาอยู่ ภาษาที่สอง
สวัสดีค่ะ
ภาษาที่สองนะนี่เอาตอบเสีย MOKMY
อาคารอเนกประสงค์
จัดลำดับความตรงนี้และจัดสรรงบประมาณรายปีลงไปนะจะเห็นได้ว่ารัฐบาลพยายามทำทุกอย่างถ้าท่านมอง ด้วยความเป็นธรรมจะเห็นว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะนะการพัฒนาบางทีเรากินเราอยู่เราใช้เราต่างบางทีมันชินตาไงว่าเอ๊ะตรงนี้เราไม่เคยย้อนกลับไปว่าเอ๊ะก่อนหน้าเมื่อ5 ปีเป็นยังไง10 ปีแล้วมันเป็นยังไงวันนี้มาถึงวันนี้ได้ยังไงลองถามย้อนกลับไปดูลองมองกลับไปดูที่ว่าอะไรมันดีขึ้นบ้าง อะไรยังไม่ดีผมก็พร้อมที่จะรับฟังจากบรรดาสสของท่านจากรัฐมนตรีต่างๆขึ้นมาเป็นข้อมูลให้ผมอีกทางหนึ่ง แล้วมันมีความร่วมมือระหว่างสมาคมต่างๆตั้งแต่เริ่มเมล็ดพันธุ์จากการทำปุ๋ยจุลินทรีย์จากการขนส่งไปถึงเรื่องการตลาดเรื่องโรงสี ทั้งหมดนี่คือกลไกหลักสำคัญทั้งหมดในเรื่องของวงจรในการปลูกข้าว นะท่านทราบดีท่านอยู่แล้วล่ะทุกคนร่วมมือกันนะครับถ้าร่วมมือกันเราจะเดินหน้าไปถึงความมันเริ่มเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว ผมคิดว่าครึ่งนะครึ่งใหม่เนี่ยนะไอ้ของเก่าท่านเดินมาแล้วล่ะแต่มันเดินแล้วมันเซบ้างไปบ้างไปบ้างแล้วให้มันตรง แล้วก็ก้าวให้มันเร็วที่สุดด้วยกลไกเช่นลักษณะนี้นะครับวันนี้ผม 2,500 แล้วลูกกี่คนน่ะ เราก็ให้ได้แค่500ใช่ไหมถ้าไปฝึกงานแล้วเปลี่ยนอาชีพให้เป็นเพิ่มอีก3เป็น800ให้ไปทำอะไร อย่างน้อยก็ไปซื้อข้าวไว้กินในบ้าน มีของใช้มีน้ำมันพืชมีปลากระป๋องมีอะไรอย่างน้อยไม่มีสตางค์ก็มีข้าวกินปรากฏเลยขอเป็นเงินสดอีก ใช่ไหมขอเป็นเงินสดกดปึ๊บออกไปเลยไปไหนก็รู้อยู่แล้วนะพี่ ก็ทำไงได้พอไปคุมมากๆเขาบอกว่าความสุขของคนจนเขาว่า นะเสี่ยงเซิงอะไรเขาแหละนะผมก็พูดอะไรมันยากอีกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องไอเดียคือเป็นตัวที่สตาร์ทตอนนี้อยู่ก่อนวันนี้ดูแลคนต่ำกว่าแสนต่ำกว่า30,000ใช่ไหมต่อปีเดี๋ยวเราไม่ต้องดูไอ้คนต่ำกว่า3 ก็ทำไงได้พอไปคุมมากๆเขาบอกว่าความสุขของคนจนเขาว่า นะเสี่ยงเซิงอะไรเขาแหละนะ